ขอเชิญร่วมบูชาเหรียญบาทปิดองค์พระนอนเป็นพัตราภรณ์จีวรเหรียญบาทจำนวนล้านเหรียญเป็นพระพุทธรูปปางไสยาสน์ความยาว สิบเอ็ด เมตรศิลปะเก่าแก่อายุกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีเป็นอุเทสิกะเจดีย์ประจำวัดสระแก้ว เชิญท่านร่วมเป็นหนึ่งประดับเหรียญบาทปิดองค์หลวงพ่อพระนอนล้านเหรียญ พร้อมสร้างวิหารครอบองค์พระลักษณะตรีมุขสามด้านเป็นที่ประดิษฐานถาวรสืบต่อไป เชิญร่วมได้ทางโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 สอง ห้า สาม ห้า ห้า ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า สาม ห้า สอง หก สี่ และร่วมบูชาเหรียญหลวงปู่สวัสดิ์ท้าวแสนโกฏอายุกว่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีได้ตั้งแต่บัดนี้เหลือเพียง ห้าพัน เหรียญสุดท้ายก่อนเทศกาลกฐิน ขอกุศลผลบุญจงรักษาเทพเทวาจงมาคุ้มครองให้พี่น้องทุกท่านจงเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป